สวัสดีครับเพื่อนๆชาว อาร์ ซี Construction ครับ คลิปนี้พบกับ APK Thailand ครับ วันนี้นะครับมาแนะนำตัว Control Valve ในระบบ สี่ ช่องนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัว Control Valve นะครับ ตัวนี้เป็น Control Valve ระบบ สี่ ช่องนะครับ เป็นรุ่น ล่าสุดนะครับ ไม่ใช่รุ่นล่าสุดหรอกครับ เป็นรุ่นที่ที่ทำขายมาประมาณสัก น่าจะประมาณเกือบเกือบปีประมาณปีนึงนะครับ ตัวนี้ก็มีการอัปเดตใหม่หลายอย่างนะครับ ก็คือตัว ลูกวาล์ว นะครับ ตัวนี้ เหลืองๆนี่ตัวลูกวาล์วนะครับ ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ นะครับ ก็ทำให้การจ่ายน้ำมัน นะครับ การเลี้ยง control ของตัวรถเนี่ยทำได้อย่างนุ่มนวลนะครับ รุ่นนี้บอกเลยว่าแจ่มมาก อ่าทีนี้เดี๋ยว จะให้ดูนิดนึงว่า อาพอดีมีคนถามว่าตัววาล์ว control สี่ช่องกับสามช่องเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ ทำไมถึงต้องมีสี่ช่องด้วยนะครับ คือจะบอกว่าจริงๆมันก็ ก็คล้ายๆกันนะครับ เหมือนกัน แต่วาล์วช่องที่สี่เนี่ยใส่มาเพื่อเป็น option ไว้ให้นะครับ สำหรับในกรณีที่เรา อยากที่จะเปิดปั๊มไว้ตลอดนะครับ เท่าที่ผมลองเนี่ยนะครับ ผมผมว่าการเปิดปั๊มไว้ตลอดเนี่ยคือหนึ่งก็คือเรื่องของ การ control ได้ smooth กว่านะครับ แล้วก็เรื่องเสียงของตัวปั๊มนะครับ มันจะใกล้เคียงเสียงของรถจริงมาก นะครับ ทีนี้เดี๋ยวให้ดูวิธีการทำงานของตัว Control Valve ตัวนี้นิดนึงนะครับ ตัว Control Valve นะครับ มันจะมีทางเข้าน้ำมัน นะครับ ดูด้านล่างก็ได้นะครับ มันจะมีลาย ด้านล่างนะครับ อยู่สองลาย นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีรู ฝั่งนี้ก็จะมีรู รูนี้นะครับ เจาะมาทะลุรูนี้ รูนี้เจาะมาทะลุรูนี้นะครับ มีสองลาย สองลายท่อเนี้ยนะครับ มันจะต่อเข้ากับ ปั๊มไฮดรอลิก แล้วก็ถังเก็บนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ จากปั๊มไฮดรอลิกวิ่งมาเข้าลายไหนก็ได้นะครับหนึ่งลาย ถ้าสมมุติว่าเข้าลายนี้ ลายนี้ก็จะต้องเป็นลายกลับถัง หรือถ้าให้เข้าลายนี้นะครับ ลายนี้ก็จะต้องวิ่งกลับถังนะครับ จะเข้าลายไหนก็ได้ ออกลายไหนก็ได้ ไม่มีผลนะครับ ขอให้เข้าหนึ่งลายออกหนึ่งลาย อย่าเข้าทางเดียวกันแล้วออกทางเดียวกันนะครับ ปกติแล้วเนี่ยที่เจาะมาสองฝั่งเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ ปกติถ้าเกิดว่า เราใช้ข้อต่อทางด้านนี้ ทางด้านนี้เราก็จะทำการปิดไว้ แต่ในกรณีที่ พื้นที่ของตัวรถเนี่ย เราอาจจะเฮ้ยผมไม่อยากใส่ข้อต่อฝั่งนี้ ผมมาใส่ฝั่งนี้แทนนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกปิดรูฝั่งนี้ แล้วก็ดันน้ำมันเข้าทางนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเจาะมาทางเดียวเนี่ย ในกรณีที่เราอยากจะวางวาล์วกลับไปกลับมาหันไปหันมาเนี่ยนะครับ อาจจะยากเรื่องการ วายสาย นะครับ ฝั่งด้านนี้ด้านหน้านะครับ ก็จะมี port ทางออกน้ำมัน นะครับ วาล์วละสอง port อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้รูน็อต วาล์วช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม ช่องที่สี่นะครับ วาล์วช่องหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็จะเจาะรู port น้ำมันไว้หมดเลย แต่ว่าวาล์วช่องสี่เนี่ยก็จะถูกปิดไว้ จริงๆแล้ววาล์วช่องสี่เนี่ยสามารถถอดเอา ลูกวาล์วแบบธรรมดานะครับ ไปใส่ในช่องสี่ นะครับ ก็กลายเป็นวาล์วสี่ช่อง สี่ช่องแบบไม่มีบายพาสนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูกันนิดนึงว่าการทำงานของมันมันทำงานยังไงนะครับ วาล์วช่องที่หนึ่ง สอง สาม นะครับ ให้เราดูตำแหน่งของ arm servo นะครับ ตัวนี้คือ arm servo arm จับ servo นะครับ ถ้าตำแหน่งของ arm servo อยู่ในแนวขนานกับตัววาล์วด้านนี้นะครับ มันสามารถบิดหมุนได้นะครับ ตำแหน่งของ arm servo ขนานกับตัววาล์วหมายความว่าวาล์วช่องนี้อยู่ใน ตำแหน่งปิดนะครับ ตำแหน่งปิด close นะครับ แต่ถ้าเราทำการหมุนวาล์ว ให้เอียงจากแนวนี้นะครับ เอียงไปเรื่อยๆ วาล์วก็จะเริ่มเปิดจ่ายน้ำมัน นะครับ ถามว่าหมุนไปทางนี้จ่ายช่องไหน นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจ่ายช่องไหนนะครับ ขนาดผมเป็นคนผลิตเองผมก็ไม่รู้ นะครับ หมุนมาทางนี้ทวนเข็มนาฬิกาช่องไหนจ่ายช่องไหนกลับ อันนี้ไม่รู้นะครับ วิธีการต่อนะครับ ให้เราต่อไปเลย ต่อเข้าไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูทิศทางการทำงานของกระบอกอีกทีหนึ่ง แล้วค่อยไปสั่ง reverse ในตัวรีโมทนะครับ โอเค ทีนี้วาล์วหนึ่ง สอง สามเนี่ยเรารู้ตำแหน่งของมันแล้ว ตำแหน่งปิดคือตำแหน่งนี้ ตำแหน่งเปิดเปิดคือหมุนมาทางซ้ายหรือหมุนมาทางขวานะครับ ตำแหน่งการหมุนประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ คือเปิดสุด ปิดคือตำแหน่งนี้ ส่วนวาล์วช่องที่สี่นะครับ ถ้า arm servo อยู่ในตำแหน่งขนานกับตัววาล์วอื่นๆเนี่ย สถานะของมันคือเปิด เปิดหมายความว่าถ้าเราจ่ายน้ำมันเข้าไปในตัววาล์ว น้ำมันไม่ได้ไหลผ่านวาล์วช่องหนึ่งช่องสองช่องสามนะครับ ออกไปยังกระบอก แต่น้ำมันจะไหลกลับ ไปยังถัง นะครับ น้ำมันจะไหลกลับถังตลอด ตำแหน่งเริ่มปิด ก็คือตำแหน่งที่ประมาณ สี่สิบ องศานะครับ หมุนมาประมาณ สี่สิบ องศา คือตำแหน่งเริ่มปิดของตัววาล์วนะครับ ปกติแล้วเวลาเราติดตั้ง servo เนี่ย เราจะติดตั้งที่ตำแหน่งนี้นะครับ สี่สิบ องศา ถามว่า สี่สิบ องศาด้านไหน หมุนไปทางไหนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ mix servo ช่องที่สี่ให้หมุนซ้ายหรือให้มันหมุนขวานะครับ ถ้าเกิดเราต้องการ mix ให้มันหมุนทางนี้นะครับ เราก็หมุนมาที่ประมาณ สี่สิบ องศาของทางด้านนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเกือบปิดนะครับ ใกล้ๆก็เริ่มปิดแล้ว น้ำมันจะยังสามารถไหลผ่านได้อยู่นะครับ ตำแหน่งปิดสุดของมันคือตำแหน่งนี้นะครับ หมุนไป เก้าสิบ องศา อันนี้คือวาล์วทุกตัวอยู่ในตำแหน่งปิดหมดนะครับ โอเคครับ อันนี้คือการทำงานของตัววาล์ว control แล้วก็แนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงคือ ในส่วนของตัววาล์ว control เนี่ยรุ่นเก่า ไม่ใช่รุ่นเก่าหรอกจริงๆเป็นเป็น body block เดียวกันนะครับ แต่ว่ารุ่นก่อนๆเนี่ยเราก็จะใช้ข้อต่อตัวนี้นะครับ ใช้ข้อต่อตัวนี้ใส่เข้าไป พอเดินสายออกมาเนี่ยนะครับ มันก็มีปัญหาเรื่องมันมาชนกับตัว ตอนนี้คือขายึด servo ที่เอาไว้หมุนเอวนะครับ มันก็จะมาชนกับตัว servo หมุนเอวนะครับ ก็ออกแบบตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นท่อทองเหลืองที่ต่อมาจากตัววาล์ว control นะครับ ก็แก้ปัญหาก็เลยเดินท่อออกมาเลย แล้วก็มีการไขว้สายกันตรงนี้ ไขว้ลายท่อเพื่อที่จะทำให้มัน service ง่ายขึ้นนะครับอ่ะถ้าดูด้านนี้นะครับ ผมจับด้านนี้นะพลิกด้านนี้ขึ้นมา สองท่อนี้นะครับ ต่อกับวาล์วช่องที่หนึ่งอ่าท่อนี้กับท่อนี้ เอาท่อนี้ก่อนดีกว่า ชุดกลางนะครับ สองท่อกลางต่อกับวาล์วช่องที่สอง วาล์วช่องที่สองคือวาล์วช่องนี้นะครับ ท่อซ้ายสุดกับขวาสุดต่อกับวาล์วช่องที่สามนะครับ จะเห็นว่ามันมีการสลับไขว้กันอยู่นะครับอ่ะวาล์วช่องที่หนึ่งนะครับ ต่อไปไหนก็คือต่อมาเข้ากับอ่าตัวนี้ มีลูกค้าถามผมว่ามันคือตัวอะไรนะครับ จริงๆแล้วมันมาจากเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ เราใช้สามทาง เดี๋ยวผมหามาดูนะครับ เราใช้สามทางน่าจะไม่มีแล้ว ไม่เหลือแล้ว เมื่อก่อนเราใช้สามทางนะครับ เป็นตัว connect เป็นตัวแยกลายน้ำมันเข้าไปยังกระบอกยกบูมนะครับ ถามว่าทำไมมันต้องเข้าสองแล้วออกสี่นะครับ เพราะว่ากระบอกยกบูมมันมีสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวดูที่รถจริงดูที่ตัวนี้นะครับ ฝุ่นเยอะมาก ในชุด plate ชุดนี้นะครับของของชุดที่ผมทำขึ้นมา มันจะมีรูอยู่สองรู รูตรงนี้ห่างกัน สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ ก็จะมีตำแหน่งยึดวาล์วอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเอาวาล์ววางลงไป แล้วก็จะยึดน็อตจากด้านล่างนะครับ ยึดน็อตจากด้านล่าง ตัววาล์วก็จะถูกติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ เราสังเกตดูว่า ตัวท่อเนี่ยมันเดินขึ้นมา มันก็จะมาหลบกับตัว servo ก่อนนะครับ หลบกับตัว servo เพื่อที่จะไม่ชนกันตรงนี้ นะครับ จากนั้นนะครับ ตัวท่อเนี่ยก็จะวนลงไปข้างล่างก่อน ท่ออ่อนนะครับ แล้วก็จะขึ้นมาที่ตัว ท่อหลังบูมนะครับ ข้อดีของมันก็คืออการที่มันลงไปก่อนเนี่ย มันจะทำให้เวลายกบูมหรือกดบูมลงเนี่ยนะครับ สายมันจะม้วนลงข้างล่าง เพราะฉะนั้นสายมันจะไม่พับนะครับ สายไฮดรอลิกมันจะไม่มีการดึงรั้งกัน นะครับ